200 บาทผมไม่มีตังค์จะทานข้าวเพื่อนผมก็ให้ตังค์ผม200 บาท ในการมาซื้อข้าวแล้วก็นั่งรถกลับบ้าน ยังจำจนถึงทุกวันนี้พูดแล้วยัง วันหนึ่งลูกเขาโตขึ้นมาผมก็ไม่รู้ผมมาอัดเป็นเสียงผมดังไปผมก็ต่างคนต่างไปอยู่ก็ไม่เจอเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้อีกร่วม20 ปีไม่เคยเจออีกเลย วันหนึ่ง ลูกชายเขาก็โตขึ้นมาเล่นลิเกและก็เป็นพระเอก ทุกคนในอยุธยารู้จักเขาดีในนามพระเอกโน่สุดที่รัก แล้วก็แน๊คกี้เทพบุตรสองคนพี่น้อง ก็ เพื่อนก็จะเปิดป้ายลูกเพราะออกมาจากอีกคณะหนึ่งจะเปิดป้ายลูกก็โทรไปหาผมเขาบอกเขาไม่อยากเจอผมหรอกก็กลัวผมไม่คุย คือกลัวว่าคนดังไม่คุยแล้วก็จะเสียความรู้สึก ก็โทรไปหาผม ผมก็เลยบอกว่าขอประทานโทษผมพูดแบบเล่าแบบเรื่องจริงนะอ้าวไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนมาเนี่ย มึงไม่มาหากูเลยมึงหายไปไหน
พี่เปิ้ล
เขาก็ดีใจว่าแสดงว่าเพื่อนเขายังเป็นคนเดิมก็ขับรถพาลูกพาเมียไปหาผมที่บ้าน บอกกูจะเปิดคณะให้ลูกแล้วนะ ลูกโตแล้วมึงเห็นไหมเนี่ย ไอคนที่วันกูได้กับแม่ที่แม่ยายตบกูมึงก็อยู่มึงเห็นไหมเนี่ย ผมก็ เห็นหน้าเจ้าโน่ แล้วก็เจ้าแน็กก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมจะเป็นพ่ออุปถัมภ์เองมึงเป็นพ่อมาตั้งแต่เกิดมึงดูแลลูกมาเกิดพอแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปกูขอขันอาสาเงิน200 บาทมึงกูจะขอทำให้เป็นประโยชน์ให้กับลูกสร้างอนาคตให้กับลูกแล้วผมก็นำลูกทั้งสองคนทั้งแน็กกี้ทั้งนีโน่ มาอยู่ในครอบครัวของผมแล้วก็จะสร้างให้เป็นพระเอกลิเก ระดับประเทศต่อไปวันนี้ที่มาที่นี่ก็พาลูกสองคนนี้มากราบเท้าแฟนเพลงในฐานะที่เขาเป็นคนอยุธยามาเพื่อกราบเท้าพี่น้องแฟนเพลงชาวอยุธยาเปิดตัวเขาและไหนๆก็เป็นมงคลถือว่าเป็น ตัวแทนของทูลกระหม่อมก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอยากจะเปิดตัวเด็กทั้งสองคนนี้ให้กับแฟนๆได้รู้จักกับพวกเขา แน๊คกี้เทพบุตรและพระเอกโน่สุดที่รักครับ
พี่โนออกแล้วค่ะ
หัวนมขึ้นเลย ขึ้นเหมือนกันวะ ขอฝากสู่อ้อมใจกับแฟนๆลิเกทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาบ้านเกิดของตัวเอง ลำสวยกว่าพ่อมันเยอะ กูยืนยันได้ หล่อกว่าพ่อ เขาบอกว่าดูลิเกอย่าสบตา เดี๋ยวจะติดใจ แหมจริงๆกินอะไรเข้าไปไอ้พวกนี้ พ่อก็ชื่อแดงสดครับ น้องโน่สุดที่รักเกิดวันที่14เดือนกุมภาพันธ์ เป็นวันแห่งความรักก็เลยชื่อว่าพระเอกโน่สุดที่รักครับ
พี่โน่เกิดวันวาเลนไทน์เหรอ
ส่วนปีพาทย์อันนี้เราเช่ามา อันนี้ของคณะครับ
ลำนั้นนานลงมาครับได้เลย ฮะอะไรนะ
สวัสดีลูก พูดคุณแดงเนี่ย ไอคนนี้หน้าเหมือนผมที่สุด
จริงๆครับจริงๆ ถ้าหากว่าทุกท่านไม่เชื่อนะครับลอง
ที่ผาย แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อพระเอกแน๊คกี้
ครับพ่อ
เอาดูเทพบุตรแน๊คกี้เทพบุตร
ลองดูลำบ้างไหมพ่อเอาน้องมาลำบ้างไหมพ่อ
มันลำได้แล้วไอเนี่ย
ลำได้
เคยเล่นแต่โกงมาตลอดนี่ลำได้แล้ว
ลำได้พ่อลำได้ลองดู
นิสัยก็เหมือนพ่อมันไอตัวเนี้ย เป็นลูกชายเหมือนกันครับน้องแน๊คกี้พระเอก เทพบุตรครับเชิญครับ
ไงพ่อเป็นไงเป็นไง
เหมือนไอ้แดง เหมือนพ่อมัน เฮ้ยมันลำได้วันนี้ สวยด้วย ยิ้มไม่หมดปากลูกยิ้มไม่เห็นฟันลูก
ลอยหน้าหน่อยลอยหน้าหน่อยลอยหน้าหน่อย
เป็นพระเอกที่เล่นครับ แต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะ พอบอกว่ามาอยุธยาพ่อหนูแต่งหน้าตั้งแต่บ่าย 3 โมง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เซน ชุดงานมหกรรมแหละ
เมื่อยกูรู้เมื่อย โอ้เดี๋ยว เนี่ยเครื่องมาก เอาไม้มีไม้ตัวไหมลูกมานี่มายืนนี่ข้างหน้าลูกมาข้างหน้าแฟนคลับวันนี้มาจากหลายที่นะลูกนะ
ใช่ครับพ่อครับก่อนอื่น ผมนีโน่สุดที่รักนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาทุกๆท่านนะครับแล้วก็ แฟนคลับที่มาจากหลายๆสถานที่เลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะครับ
ผมพูด
นะ
สวัสดีครับผมแน๊คกี้เทพบุตรนะครับ
พูดแค่นี้เหรอ
ลูก ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอยู่แถวหน้าเนี่ย ล้วนแต่ผู้ใหญ่นี่เป็นผู้บริหารของอยุธยาพาร์คบ้างหลายคนลูกนั่งลงลูกนั่งลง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 
สวัสดีครับ
นั่งลงลูกนั่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อนี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ให้พ่อมันด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละช่วงนี้เป็นช่วงรับรางวัลของใครกันนั่งเอาเลยลูก จังหวะไหนดูออกมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียว
ครับ ขอบคุณคุณแม่ที่มาจากวังน้อยนะครับ
แหมกูก็ทำมาสวยๆนะครับเอาแน็กกี้ลูก
ครับ
ผมขอ ขอบคุณ รางวัล แค่นั้นแหละร้องหยอกหยอกไว้เฉยๆทางโน้นลูกทางโน้น
คุณแม่ครับ
ไม่น่าละพระเอกลิเกกูเห็นแล้วว่าทำไมแก้มแดงแดงด้วยน้ำหมากนี่เอง แดงด้วยลิปสติกอ๋อครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณที่เมตตาลูกๆนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่โน่ได้กลับบ้านแน็กได้กลับบ้าน
ครับพ่อ
ครับ ท่านดร.มนัสลูก
ขอบคุณครับ
ของคุณพ่อด้วย สมาตูมนั่งเตียงแล้วส่งเสียงร้องเพลงลิเก เห็นผู้สาวอาย เดินเปียง ไอ้แน็กใจสู้เขามีกันแต่แม่ยก โอ้ เราไม่มีคู่คงเหมือนดังนกได้พันห้า
พ่อผม
ช่างมันเถอะ
พ่อผมพอจะเป็นลิเกได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ถิ่นกู ขอบคุณมากๆแม่พี่ๆอย่ามานี่ลูกสองคนผมต้องไปนู่น ไป มาลูกมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวครับผม นี่แหละครับจริงๆแล้วเป็นกำลังใจนะครับเพื่อที่จะเด็กๆนี้ได้รับรู้ว่าการเล่นพื้นบ้าน ไม่ใช่เป็นเรื่องเชยการเล่นพื้นบ้าน
พ่อ
รัวให้หน้าให้กูหน่อยกูจะออกตัง
รัวหน่อยรัวหน่อยรัวหน่อย
ไม่ทันไรโอ้โห ขอบคุณมากครับมีพ่อมันไหมล่ะไม่มีไม่เป็นไรไม่ไป เฮ้ยกูเหมือนโจ๊กว่ะวันเนี้ย กูเหมือนโจ๊กลงลิเก ครับ
ไม่พ่อก็ต้องอยู่เชียร์ลูกแบบนี้แหละ
เข้าใจ มึงว่ากูหล่อไหมลูก
พ่อสิพ่อ
หล่อ นี่บอกตรงๆนะ
ครับพ่อ
ไอ้พ่อมึงเนี่ยตอนที่จีบแม่มึงสังเกตไหมว่าไอ้แน็กทำไมหน้าเหมือนพ่อ
ครับ
ทำไมเอ็งหน้าเหมือนพ่อ มึงไปถามไอ้เหน่ง ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคือพ่อเมาลูกพ่อจำไม่ได้
มีเมาด้วย
ท้ายที่สุดมันก็มาเปิดตัววันนี้ โนลูกพ่อ
พ่อผมอยู่ไหน
ไอ้นี่จะเชื่อกูไหมเนี่ยไอ้อย่างนี้มานี่มาแล้ว ตอนนี้เราเปิดคณะวันที่28นี่เราเล่นที่ไหนนะลูก
ครับวันที่28นี้เล่นที่วัดอินครับวัดอินบางปะหันครับพ่อ
บางปะหันก็ฝากทางคณะผู้บริหารไว้ด้วยนะครับถ้าหากจะต้องเรียกใช้ลิเกยังไงนึกถึงเทพบุตรสุดที่รักลูกชายผมได้พ่อมันมาด้วย คือจ้างราคาลิเกแต่พ่อมันมาด้วย คือปกติกูอยากเล่นลิเกมากช่วงเนี้ย กูแค้นพ่อมึงสมัยก่อน มันเล่นลิเกแล้วมันได้ตังค์แล้วกูร้องเพลงกูต้องขอตังค์มัน
พ่อไหนบอก
กูขอกลับไปเล่นลิเกมันให้มันไปร้องเพลง แล้วกูจะไปช่วยมัน
ครับ
ได้ไหมล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่เล่นกับลูกแล้วนี่ไงพ่อ
ไม่มีปัญหาผมทำลิเกคณะนี้ชื่อว่าลิเกโชว์เป็นลิเกโชว์ลิเกโชว์ยังไงเมื่อก่อนการออกแขกลิเกก็ต้องมานั่งปรบมือออกแขกกันแต่ถ้าพี่น้องไปดูลิเกของเทพบุตรสุดที่รักการออกแขกก็จะเปลี่ยนไปโดย arrange ออกมาเป็นเพลงมีแดนเซอร์มีเพลงมีโชว์ให้ท่านได้ชมต้องเป็นปรากฏการณ์ใหม่ไม่ใช่ว่าไปดูลิเกแล้วโอ๊ยกลัวจะเชยไม่มีนะครับไปดูลิเกคณะนี้อยากให้ท่านได้รับทราบ เดี๋ยวอีกสักคนหนึ่งครับมีพระเอกแล้วต้องมีนางเอกผมโชคดีอีกแล้วครับผมไปได้เด็กคนนี้มาจาก วันลบกระเทยไม่เอามา ไม่ได้วันลบต้องคู่กับพ่อมันไม่มีปัญหาหรอกวันลบชนกันได้แต่แก้มาแล้วของมันใหญ่กว่ากูอีกลำบาก
พ่อจะสู้ได้หรือเปล่า
นางเอกคนนี้เป็นเด็กมาจากจังหวัดลพบุรี เป็นเรื่องที่แปลกใจมากครับท่านผมเนี่ยรักและศรัทธาแววมยุรา นักร้องที่ลพบุรีมีสองคนที่ดังไปก็คือแววมยุราแล้วก็สมหญิงสุประเสริฐแต่แววมยุราเนี่ยท่านได้เสียชีวิตไปคือผูกคอตาย และเด็กคนนี้ เหมือนเป็นอภินิหารยังไงผมไม่ทราบ มาวันที่เป็นวันเกิดของเจ้าแดงเพื่อนเกลอผมเนี่ยกำลังที่โน่กำลังหานางเอกอยู่พอดีบอกว่าอยากจะได้ผมเห็นเด็กคนนี้ก็เฉยๆมากแต่เดี๋ยวให้ท่านได้ชมดูชื่อนางเอกน้องนุชสุดที่รักจากจังหวัดลพบุรีปรบมือสักครั้งครับกับนางเอกน้องนุชครับ ท่านจะได้เห็นว่าปีนี้เรานำเด็กวัยรุ่นทั้งหมดมาเล่นลิเก ผมอยู่ภาคใต้ผมปั้นมโนราพอขึ้นมากรุงเทพก็ปั้นลิเกนี่แหละครับ ในภาคใต้ผมมีลูกศิษย์เล่นอยู่ประมาณ5คณะนะครับ พอมากรุงเทพต่อไปก็จะได้นำคณะลิเกมาเล่น
พ่อ นางเอกใช่ไหมเนี่ยพ่อ
ฮะ
นางเอกใช่ไหม
เนี่ยเริ่มนะมึงเริ่มนะมึง เริ่มนะมึง
ใช่ ไม่ใช่ไงพ่อ
ทำไม
ก็ พระเอกมันต้องพูดนางเอกใช่ไหมเล่า
เอ้า
แล้วมันก็ต้องมีการ เข้าพระเข้านาง
มันเดี๋ยวกูสอนให้
ถูกไหม
เข้าพระมึงมายืนนี่ เข้าพระเข้านางยืนนี่ลูกยืนนี่ การรำเนี่ยต้องเข้าพระเข้านางเข้าสวยๆลูก
จ้ะ
แล้วหน้าเฮ้ย ขึ้นสิกูจะรำเกี้ยว คือ เคยเรียนไหม รำได้ไหม
ไหนพ่อลองสอนด้วยสิ
ต้องป๊อปเนี่ย
พ่อลองสอนหน่อย
แล้วก็หมุนตัวเข้าใจไหม
อ๋อ
หมุนอย่าล้มนะช่วงจังหวะต้องดีหมุนอย่าล้มเข้าใจไหม ป๊อปป๊อปจะเข้ามาเกี่ยว เกี่ยว ปั๊บนี่เอียงหน้านี่ เอียงหน้านี่ลองดูสิลูกลำเกี้ยว
ลองดูนะพ่อนะ
ลิเกสมัยใหม่
อย่างนี้ได้ไหมพ่อ
ชิบหายลำสวยกว่ากูเยอะแยะ สอนทำไมผมไม่เข้าใจเลย เอาได้แล้วเนี่ยคือต่อไปเนี่ย ไอ้นนส่งเสียงพ่อขอดูด้วย มาอะไรลูกมาเกี้ยวมา
ลองดู
มึงซุ่มซ่ามเหลือเกินไอ้นี่นะ
ตะคริวกินนะสิพ่อลำเมื่อกี้ลำได้ยาวเลยอ่ะก็เป็นโกงไม่เคยลำเลยแล้วก็พ่อนะ
ฮะ
เป็นโกงนี่ผมไม่เคยลำเลยในวันแรกที่ลำเลยเนี่ย
จริงป่ะ
จริงๆเลยพ่อ
โอ้น่าสงสารมากเลยลูก
เป็นโกงนี่มันไม่ได้ร้องกับพระเอกเลยพ่อ
พอร้องยังไงร้องไป
โอ้แม่ของเย็บเทเป้านี่น้องจ่าโดนจูบ
โอ้โหพ่อเป็นโกงรูปร่างน่ากลัวขนาดนี้ใช่เหรอ
โอ้โห นี่รูปร่างน่ากลัวเหรอเนี่ย
ไอ้ปุ๋ย
ดูท่าทางสิ
ทำไมลูก
โหพ่อหน้าตาแบบนี้นะใครเห็นก็รู้เลยว่าหื่น
นี่
พ่อ
ไม่ด่าแน็กคนเดียวกำลังด่าถึงพ่อมันด้วยลูกพ่อมันก็หน้าอย่างเงี้ยก็หน้ามืออย่างเงี้ย
พาไปฉีดโบท็อกซ์หน่อยได้ไหม
ล้อเล่นจ้ะ
เฮ้ไหนสักตอนนี้แบบโกงโกงร้องแบบโกงโกงขอสักกลอนเลยเด็ดเด็ด
ไม่ต้องเอาติดตามยังไม่มาติดตามไปติดสูงติดตามมาจากลูกเต่าไม่ต้องเต่าตอนนี้พี่ใหญ่ตีโต้ตัวท่านในเต้นตัวไปเลยนะแม่รู้ หายใจไม่ทันพ่อ
ฟังอีกครั้งได้ไหมช้าๆ
แม่ต้องเอาติดตาม พี่จึงได้มา ติดตาม พี่ติดสูงติดต่ำเหมือนดังกับติด ลูกเต่า แม่ต่อเต่าสละอี พี่อยากจะตีต่อตัว อย่าทำเล่นเนื้อเล่นตัว นับไปเลยนะแม่ต่อเต่า ถ้านอนกับพี่น้องจะมีที่เย็น
จะลงยังไง
จะลงยังไง
แล้วพี่
อันนี้ผมโยนให้พ่อครับ
น้องกับพี่จะมีที่เด็ด
พ่อลงจ้ะ
จะซื้อแหวนเพชร ให้ต่อเต่า